สวัสดีครับวันนี้ครับผมจะมาสรุปและอัปเดตให้ดูว่ากล้วยตานีที่ผมสั่งมาไม่ว่าจะเป็นแบบต้นแบบเมล็ดห้าเมล็ดหนึ่งเมล็ดและก็สิบเมล็ดมันเป็นยังไงครับซึ่งแบบห้าเมล็ดผมไม่ได้แกะกล่องรีวิวนะครับเนื่องจากว่าผมสั่งสินค้ามาชนกับอีกเจ้าหนึ่งก็คือสิบเมล็ดราคาหกร้อยห้าสิบบาทครับแล้วก็จะมีในส่วนของถาดนึงครับถาดนู้นก็จะเป็นกล้วยที่สั่งมาในแบบสามต้น แล้วก็จะแบบต้นหนึ่งที่เห็นนะต้นใหญ่นะฮะก็คือสั่งแบบเมล็ดงอกครับก็คือเจ้าเดียวกับ ห้าเมล็ด หนึ่งพัน บาทครับก็คือเจ้าเดียวครับแต่อันนี้คือต้นที่สั่งมาตอนแรกก็คือแปดร้อยบาทครับตอนนี้ไม่ด่างครับแต่ต้นใหญ่ครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาสรุปให้เห็นนะครับว่าเป็นยังไงครับซึ่งณตอนนี้ครับ กล้วยที่ผมสั่งมาในแบบชุดแรกครับก็คือ นี่ครับก็เป็นเมล็ดละแปดร้อยนะครับ ซึ่งต้นก็ถือว่าใหญ่แล้วครับ ส่วนอันนี้นะครับก็สั่งมาก็คือในแบบสามต้นนะครับ ก็ตอนนี้ครับก็ไอ้ต้นที่บอกว่าด่างครับ ตอนนี้ออกเขียวแล้วครับเห็นไหมครับไม่ด่างครับ อันนี้ก็ต้นที่เขียวครับ ซึ่งอีกต้นหนึ่งก็ตายไปแล้วครับ ส่วนในถาดนะครับก็เป็นถาดของอ่าสินค้าแต่ละเจ้าครับที่สั่งมาแบบเมล็ดทั้งหมดนะครับ มาเริ่มที่เจ้านี้ครับที่สั่งมาซึ่งผมไม่ได้รีวิวแกะกล่องนะครับเพราะผมถือว่าผมเคยรีวิวสินค้าเขาแล้วครับ ก็เจ้าเดียวกับเจ้าของอ่าหนึ่งเมล็ดแบบงอกครับแปดร้อยบาทครับแต่อันนี้ก็คือห้าเมล็ดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทครับซึ่งอายุของน้องตอนนี้ครับก็คืออยู่ที่เก้าวันครับ นี่ครับเก้าวัน ต้นนะครับเห็นไหมครับ ก็ยังไม่มีการ แตกลายนะครับหรือพูดง่ายๆว่าด่างครับ เนี่ยก็ยังไม่ด่างครับ ซึ่งเจ้าของเขาบอกว่า มันจะเห็นด่างก็คือตอนอายุห้าเดือนครับ ซึ่งผมต้องรออีกต้องห้าเดือนครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสินค้าของเจ้าที่ผมสั่งมาเจ้าเดียวกับไอ้หนึ่งเมล็ดแปดร้อยนะครับก็คือห้าเมล็ด หนึ่งพัน บาทครับ ส่วนถาดนี้นะครับที่ผมสั่งมาก็จะเป็นสองถาดครับ ที่ผมสั่งมารีวิวแกะกล่องล่าสุดนะครับก็คือ มาสิบเมล็ดหกร้อยห้าสิบบาทครับ ซึ่งอันนี้อยู่วันนะครับผมจะทำขีดไว้ว่าตอนนี้มันอายุเท่าไหร่กันซึ่งต้นนะครับตอนนี้ ก็จะมีต้นนี้ที่เห็นชัดว่าด่างแล้วครับ ด่างออกขาวๆครับอันนี้ด่างแล้วครับ อันนี้ยังครับก็ยังเขียวครับซึ่งขนาดต้นระหว่าง ห่างกันแค่วันหนึ่งวันครับก็คือขนาดไซส์ เท่าๆกันครับ สองใบเหมือนกันครับ ซึ่ง ส่วนต้นอื่นนะครับก็ถามว่าสมบูรณ์ไหมก็สมบูรณ์ดีนะครับแต่มันไม่ด่างเนี่ยครับเห็นไหมครับ มันยังไม่มีด่างครับ ซึ่งก็จะมีในส่วนของต้นนี้ฮะ ที่มี ด่างอยู่นิดนึงคือตรงในส่วนของใบนี้ครับ โฟกัสมันอาจจะ ไม่ค่อยได้นะครับนะฮะก็จะพอมีด่างอยู่บ้างครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอีกหกต้นนะครับที่อยู่นี่ครับ ซึ่งเจ้าของใจดีครับผมสั่งมาสิบเมล็ดนะครับในราคาหกร้อยสิบครับเขาแถมมาให้ผมเป็น สิบสองนะครับก็คือแถมให้อีกสองเมล็ดครับ ซึ่งอันเนี้ย ตายไปครับใบมันเน่าไปเองครับนะฮะแต่จะมีต้นให้เห็นอยู่ครับ อันนี้ก็เริ่มแทงมาครับอันนี้ก็เริ่มโผล่มาครับโผล่ใบนะครับ ส่วนอันนู้นครับ ก็ โผล่มาเรียบร้อยครับ เนี่ยครับก็เป็น สินค้านะครับที่ผมได้ สั่งมาแกะกล่องรีวิวครับก็เห็นความแตกต่างครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ในส่วนของทางนี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ สี่ถาดข้างหน้านะครับก็คือผลของการทดลองที่ผมได้ทดลองแกะกล่องรีวิวครับซึ่ง ต้องย้ำครับผมไม่ใช่กูรูนะครับผมคือกูลอง คือผมเป็นคนที่ทดลองรีวิวแกะกล่องก็คือในเรื่องของการสั่งสินค้ามาทดลองกับสองทดลองในการปลูกให้เห็นครับว่าสินค้าที่สั่งมามันปลูกแล้วมันเป็นยังไงซึ่งของทุกอย่างครับก็คือที่เห็นอยู่ฮะก็คือเกิดจากการทดลองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็พิจารณาเองครับว่าสินค้าที่ผมสั่งมาแต่ละเจ้าเป็นยังไงเราชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้ครับก็คือหลายๆคนอาจจะเปิดมาดูคลิปนี้และยังไม่ได้ดูคลิปอื่นยังไงเข้าไปที่ช่องนะครับมันจะมีคลิปที่ผมพยายามรันใกล้ๆกันคือไม่ว่าจะเป็นการสั่งแบบต้นหนึ่งต้น สองต้นแล้วก็สามต้นแล้วก็มีในการสั่งแบบเมล็ดหนึ่งเมล็ดแล้วก็สั่งแบบในส่วนของเมล็ดห้าเมล็ดแล้วก็เมล็ดสิบเมล็ดครับซึ่งราคาก็แตกต่างกันคุณภาพก็แตกต่างกันณวันนี้ผมไม่อยากบอกครับว่าใครดีไม่ดีแต่ณตอนนี้ในการทดลองครับก็คือการสั่งดีที่สุดก็คือในเรื่องของการสั่งเมล็ดแบบงอกมาเพราะมันจะทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกมามันรอดครับกับคลิปที่ผมสั่งมาสั่งมาเป็นต้นราคาแพงจาก พันเจ็ดร้อย มาถึงผมก็ตายแล้วสำคัญว่าพออีกสั่งเจ้าหนึ่งมาก็ตายมันกลายเป็นสินค้าที่เราสั่งมาเอาเงินไปโยนทิ้งครับ อย่างเมล็ดนะครับก็คือมันขึ้นมาเป็นต้นแล้วครับส่วนที่เหลือมันจะด่างไม่ด่างเราก็ต้องมานั่งลุ้นกันครับซึ่ง ผมถามเจ้าของเขาบอกว่า ต้นกล้วยตานีด่างมันจะออกลายก็คือต่อเมื่ออายุห้าเดือนเดี๋ยวจะเห็นว่ามันด่างไม่ด่างซึ่ง ถ้าเกิดมันไม่ด่างก็ไม่เป็นไรครับผมก็ปลูกไว้ทิ้งเล่นๆในสวนได้เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีหน่อออกมาแล้วหน่อมันด่างก็ผมก็ได้กำไรครับแต่ไม่ด่างก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยผมก็เอาใบกล้วยฮะไปทำในส่วนของอ่าห่อข้าวต้มได้ แล้วก็ไปให้วัดนะครับในการทำบายสีได้ครับส่วนเพื่อนครับใครที่เปิดมาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามกับทางช่องสตูดิโอเพียงยังไงฝากเข้าไปกดติดตามที่ช่องครับ จากนั้นครับมันจะขึ้นมาเป็นรูปกระดิ่งอยู่ขวามือให้ไปกดที่รูปกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูคอนเทนต์ที่ผมนำเสนอและชอบสไตล์การนำเสนอของผมก็ไม่ยากครับเข้าให้กำลังใจโดยการกดไลค์ครับ และกดแชร์บอกต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรดี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ